สวัสดีค่ะ Topic Love Random วันนี้นะคะ มาเช็คพลังงานความรักกันเนาะว่า อ่า เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพยายามอ่านให้ครอบคลุมทุกสถานะแล้วกันเนาะ หลังจากที่ ด่า <laughs> ไปแล้วนะคะ ก็สบายใจขึ้นเปราะหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของพวกเรานะคะ พวกเรานี่หมายถึงแม่หมอด้วยนะ นะคะ King of Cups นะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวก่อนเนาะ Why Three of Swords นะคะ อืม Five of Wands นะคะ โอเค โอเค นะคะ อ่า แม่สาวนักรัก พ่อหนุ่มนักรักนะคะ น่าจะเจอเรื่องน่าปวดหัวเข้าแล้วนะคะ ก็คือว่าเหตุการณ์ที่คุณได้เจอเนี่ย คุณอาจ คุณอาจจะอกหักผ่านโซเชียลก็ได้นะ หมายถึงว่า เอ่อ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะ อาจจะคุยกันแบบผ่านโลกออนไลน์ ไม่เคยเจอกันเลย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฟังเรื่องของเขาผ่านคนอื่น แต่ไม่เคยเจอเขาแบบตรงๆนะคะ แต่คุณรู้สึกว่ามันคือความรักแหละ มัน เขา เขารักเรา หรือว่าคุณรู้สึกได้ว่า ว่าเนี่ยมันคือความรู้สึกจริงๆที่มีอยู่จริง แต่เผอิญว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ เหมือนมีความรู้สึกเห็นไพ่สามดาบให้ดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะ คุณอกหัก มันไม่ใช่อกหักทิพย์อะ มันเป็นความเจ็บจริงๆอะ ที่คุณรู้สึกผ่าน โลกออนไลน์ คุณอาจจะรู้สึกอกหักจากรักออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย มันก็ด้วยความที่มันมีความรู้สึกอยู่ในนั้นนะเนาะ คุณอาจจะรู้สึกรักเขา แล้วรู้สึกว่าเขารักคุณ แต่ทีเนี้ยมันมีผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าสังคมร่วมกัน ฟังเรื่องราวของเขาผ่านคนอื่น อ่ะ เครียดเลย ทีเนี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะเป็นคนยังไงกันแน่ จริงๆแล้วเขาแย่ แย่ไหมหรือดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเจ็บไปแล้วนะ นะคะ อ่ะ มาฟังกันต่อนะคะ อันนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่นะคะ มีแฟนแล้วนี่ก็หมายความว่า คุณอาจจะไปเจออะไรเนาะ ใน ในโซเชียลนะคะ แล้วแบบว่า เอ่อ เหมือน โดนหักหลังไหม หรือว่า แอบแบบคิดว่าแฟนคุณ ไปรักไปชอบไปจีบคนอื่นไหมก็ได้นะคะ หรือว่ามีคนมาพูดว่าให้ไปดูสิ ในแบบ เนี่ยเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบใช่ไหมนะคะ แล้วทีนี้มาดูฝั่งเขาบ้างนะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณยังไง เก้าเหรียญนะคะ อืม Four Wands Queen of Swords นะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เขา เขารู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย คุณเป็นคนที่แบบ อยู่ได้สบายๆ แบบไม่ค่อยแคร์เขาด้วยซ้ำ แล้วเขา คือไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของ ก็ยังรักกันดี ก็ยังเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าคุณรู้สึกเจ็บปวด หรือว่าคุณเสียใจเรื่องอะไรนะคะ แต่เขาอะมองว่าคุณเป็นคนชัดเจนเด็ดขาด อ่ะ มีคนอกหักทิพย์แล้วหนึ่ง ส่วนอีกคนก็คือไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ในฝั่งของเขาก็คือแบบ เขาเห็นว่าคุณแฮปปี้มีความสุขดีอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเข้มแข็งใจแข็งเด็ดเดี่ยวมาก แต่ทั้งๆที่ความจริงกับคุณแบบ จะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเค เดี๋ยวดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อ่า Four of Swords นะคะ อืม <laughs> แปดไม้เท้าอะแหละ Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Six of Swords นะคะ อ่ะ ปัญหานี้ก็ยังไม่ได้ถูกคุย ไม่ได้ถูกแก้ไข ไม่ได้ถูกเคลียร์นะคะ และดี้คิดว่าคุณเองเนี่ย เจ็บแต่เก็บอาการ <laughs> นะ บวกกันกับว่า เออ ก็ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆ ไม่ได้เห็นว่าคุณจะเลิกกันนะ แต่ไม่เห็นว่าจะมีการเคลียร์เหมือนกัน ไม่เคลียร์เรื่องที่มัน ที่คุณแบบ จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ถาม อ่ะ ปล่อย ปล่อยไป อ่ะ นิ่งไป นะคะ ปล่อยเบลอ นะคะ แต่ก็คุยกันต่อเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆ นะคะ มองเห็นว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ไปไปกลับๆ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าเป็น Six of Swords นะคะ Six of Swords ในสำหรับนี้คุณดูสิ นั่งรถไฟฟ้าเนี่ยนะ รถไฟฟ้าเนี่ย อย่างที่เห็นว่ามันไปกลับได้ในทิศทางเดียวกันนะนะคะ ไม่ใช่ทิศทางเดียวกันหมายถึงว่ามันใช้ไปแล้วก็กลับได้ เพราะฉะนั้น มันก็จะอย่างเงี้ย ชักเขย่อกันไปมานะคะ แต่ไม่แก้ปัญหาไงนะ ก็ไปกันต่ออย่างนี้แหละนะคะ มามาให้หายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะว่ายังไง <laughs> สถานการณ์ไม่ค่อยน่า ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะ เอ่อ ไพ่เลขสี่ขึ้นมาเยอะนะคะ The Fool อืม ต้อง manage ดีๆ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่า อีกคนก็ไม่สนใจไม่เอาอะไรเลย ไม่ได้แบบ ไม่ได้ซีเรียส เขาหรือเปล่าที่ไม่ได้คิดอะไรเลย นะ แต่คุณเจ็บไปแล้วไงนะคะ แล้วสถานการณ์มันก็ดูแบบ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ ไพ่ห้าดาบนี่หมายถึงว่าเราไม่สามารถที่จะก้าวผ่าน ก้าวข้ามกำแพงที่เขามีหรือว่าก้าว ก้าวข้ามเส้น ของความไม่คิดอะไรของเขาได้อะ <laughs> นึกออกปะ คือมันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่ ไม่เอาอะไรเลย อยากทำอะไรก็ทำคุยไง แต่ว่า ฉันก็ยังไม่ได้อยากที่จะ มีความชัดเจนหรือว่า มีความซีเรียส ไม่ได้อยากจะซีเรียสในความสัมพันธ์นี้ นึกออกไหมคะ แล้วไงต่อ The Magician นะคะ The Magician Nine of Pentacles นะคะ Five of Cups นะ อืม อีกคนนึงก็ทำทุกอย่างนะคะ ทำทุกอย่างลงทุนลงแรงลงใจ นะ แต่สิ่งที่ได้มาคือ <gasps> โอ๊ย ฉันทำไมต้องอยู่กับอะไรที่แบบว่าความรู้สึกที่ฉันสร้างมา มันไม่งอกเงยเลยหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ เหมือนคุณแบบ มันเหมือนถึงเส้นของอะไรที่ ที่มันแบบ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือจะไม่เอาแล้ว คือจะหมดแล้วนะความรู้สึก เพราะว่าฉันเทลงไป ฉันเสียไปแล้วไม่รู้กี่ครั้ง กี่รอบแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันเสียใจกับมันมากๆแล้ว เออ ทั้งๆที่คุณพยายามหาทางที่จะพัฒนาและรักษาความสัมพันธ์นี้ แต่ดูแล้วแบบเหมือนมันไม่ค่อยจะเข้าข้างคุณสักเท่าไหร่เลยนะคะ โอเค มาขอคำแนะนำกับไพ่ดีกว่า เหมือนคุณจะ เอ่อ หลงตกหลุมรัก เอ่อ คนที่เย็นชามากๆ ว้าว ว่าไม่ได้ Seven of Swords นะคะ อือฮึ Seven of Swords High Priestess The Lover แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ความสัมพันธ์นี้น่าสนใจ เพราะว่าเขาแอบทำอะไรที่ลับหลังคุณนะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ ไม่ค่อยจะซื่อสัตย์เกิดขึ้น มีใครที่ไม่ซื่อสัตย์สักคน แอบปกปิดความลับนะคะ เพราะว่า Seven of Swords ขึ้นมาคู่กันกับ The High Priestess นั่นหมายถึงว่า วับวับแวมแวมอะ ทำอะไรแบบ เปิดบ้างปิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ รักแบบ choice นะคะ ตัวสมมุติ สมมุตินะ บางกรณี ตัวอยู่กับเรา แต่ใจอยู่กับอีกคน นึกออกไหม แต่ว่า โอ๊ย คนนี้ฉันก็รักแหละ เนี่ย อยู่ต่อหน้าฉันก็รัก แต่ฉันก็เอาไปบอกรักคนอื่นด้วยนะ ผ่านโลกออนไลน์อะไรเงี้ย นึกออกไหม คุณ นะคะ ต้องดูให้ดีว่า เขาบอกรักคุณตอนเนี้ย เขาอาจจะกำลัง enjoy ชีวิตกับคนอื่นอยู่ก็ได้ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขาบอกว่าเขารักคุณนี่แหละ นะคะ เนี่ยแหละมันคือแบบอะไรที่ โอเค เดี๋ยวขอขยาย Ace of Wands นะคะ Ace of Wands คืออะไรเอ่ย แย่เนาะ Two of Wands นะคะ อ่ะฮะ ไม่เป็นไร Ten of Cups นะคะ เดดี้เชื่อว่าถ้าคุณเจอสถานการณ์ความรักที่แบบมัน toxic ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมีคนใหม่เข้ามานะคะ หรือว่าคุณจะได้เจอรักออนไลน์อีก อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นความรักที่ ที่ clean clean ขึ้นกว่านี้ กว่าที่เจออยู่กับคนคนนี้นะคะ เอ่อ พวกคุณจะได้แบบแชทกันนะคะ ผ่านออนไลน์นี่แหละนะ เป็นคนไกลนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะอบอุ่น และถ้าเขารักเขาก็รักคุณจริงๆนะ The World แล้วก็ The Hermit นะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ชอบการเรียนรู้นะคะ มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงว่าถ้าเป็นคนไกลหรือต่างชาติเนี่ยจะ จะ work มากๆ จะใช่เลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ที่มาฟังคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พลังงานความรักในวันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ energy ในช่วงนี้นะ เน้นหนักไปทางความรักแบบรักซ้อนนะ มันไม่รู้เป็นอะไรสังคมมันเปลี่ยนไปเนาะ หา หาความรักที่แบบว่ารักเดียวใจเดียวมีไหมเนี่ย <laughs> บางคนอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นลงมือทำแต่ว่าคิดนะ คือตามไพ่นะคะ ที่แบบดูมารวมๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็รับไว้แต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งปล่อยผ่านเนาะ ขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะคะ สนใจดูดวงนะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย